เก็บปัญหาไว้ก่อน ให้มาอยู่กับลมเลย ให้รู้ลมหายใจเข้าออก มานั่งปฏิบัติให้ได้ทีละหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง หรือตั้งอกตั้งใจทำเป็นวันก็ได้ ทำตอนกลางคืนก็ได้ ถ้ากลางวันเรามีภารกิจเราก็ทำไป กลางคืนเรามานั่งปฏิบัติดู นะ ลองอดหลับอดนอนดู อดนอนผ่อนอาหารดู กินอาหารสักมื้อสองมื้อก็พอ ตอนเย็นไม่ต้องกิน ไม่ต้องสวนเสเฮฮา ลองมานั่งดูลมหายใจดู บางคนเนี่ยโอ้ปฏิบัติกับแม่มาหลายปีแล้วนะ ยังข้ามเวทนาตัวนี้ อยากจะไปกิน อยากจะไปเที่ยว อยากจะไปสวนเสเฮฮากับเพื่อน ทนไม่ไหว มันก็ยังเหมือนเดิม ไม่พัฒนา ต้องอดทนอดกลั้น ถ้าเราทำกำใจไม่ได้นะคะ ใจเรายังฟุ้งซ่านอยู่ เราไปเข้าคอร์สเลย แม่แนะนำให้เข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนก้านะคะ วิปัสสนาสิบวันทีละสิบวัน เป็นคอร์ส basic คอร์สพื้นฐาน ถ้าใครไปตรงนี้นะ รับรองเลยได้รับคำตอบแน่นอน จะ จะพูดว่ามหัศจรรย์ลมหายใจเกินบรรยายแน่นอน นี่แหละ เพียงแค่นี้นะลูกๆทั้งหลาย อดทนอดกลั้น อยู่กับลมหายใจ อยู่กับเวทนาความรู้สึก อยู่กับความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จะได้รับคำตอบตรงนี้แน่นอนนะคะ ขอให้ลูกตั้งอกตั้งใจนะ ที่จะ ทำนั่นเอง ต้องลงมือทำก่อน อะไรก็แล้วแต่ พระพุทธองค์เนี่ยพิสูจน์แล้ว คำสอนพระพุทธองค์นี่ไม่ต้องมาต้อง ไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์วิจัยแล้วให้นั่งทำตามเลย ให้ทำมันเหมือนอนุบาลเลย พระพุทธองค์พิสูจน์แล้ว สาวกสาวิกาตั้งแต่รุ่นพุทธกาลมาก็พิสูจน์แล้วสำเร็จแล้ว บรรลุธรรมไปมากมายไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด นะ เข้าพิสูจน์แล้วทำตามคำสอน อยู่กับลมหายใจเจริญอานาปานสติในฐานทั้งสี่คือกายเวทนาจิตธรรม กายร่างกายนี่แหละ กายในกาย กายอีกตัวหนึ่งคือลมหายใจ เห็นไหม คู่กันแค่นี้แล้วก็เห็นข้างในละ เวทนานี่มันพอเรามีสติกับลมหายใจอยู่ในกายแล้วมันจะเห็นเวทนาข้างในนะ เห็นความทุกข์เวทนาเจ็บปวดรวดร้าว ความอึดอัดขัดเคือง ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความเปลี่ยนแปลงในร่างกายอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงในรูปรสกลิ่นเสียง ความคิดความอ่านทั้งหลายเนี่ย เรียกว่าความทุกข์ทั้งนั้นเลย เห็นทุกข์แล้วทุกข์มันจะดับไปนะ เราต้องเห็นก่อนให้รู้ก่อนว่า อ๋อ อันนี้คือทุกข์ความไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็ดับไป อะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็ อ๋อ อันนี้มันเป็นทุกข์นะ มันไม่เที่ยง มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็ดับไปนะ ไม่ใช่เห็นแล้วอยากให้หาย อันนี้จะไม่ดับ ถ้าเจ็บขึ้นมาอยากให้หายนี่ไม่ดับนะ เพราะว่ากิเลสของเราขึ้นมาแล้วอยากให้หาย เราไม่ยอมรับความจริง พอเราปฏิบัติเราเห็นทุกข์ก็คือ อ๋อ นี่ทุกข์นะ มันเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เดี๋ยวมันก็ดับไป แค่นี้เดี๋ยวมันก็ดับไปจริงๆนะคะ เพราะพลังจิตของเรามันแรง เข้าใจแล้วเราก็อยู่กับลมไปเรื่อยๆ ทั้งกุศโลบายนะคะ ทั้งกำลังเจโต กำลังจิต กำลังใจ กำลังอินทรีย์ห้าพละห้า มีศรัทธานะคะ มีสมาธิ มีวิริยะ มีปัญญา มีอุเบกขาเนี่ยเขาเรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้า มันจะเป็นกำลังเป็นใหญ่ ในความอดทนความอดกลั้นนะคะ เป็นกำลังสองเท่าเลย พละห้านี่เขาเรียกสองเท่าของอินทรีย์ห้า อินทรีย์ห้าความเป็นใหญ่เลยนะ นะ ความศรัทธานำหน้านี่มาแล้วนะคะ เขาเรียกความศรัทธาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ จากนั้นจะเริ่มมีวิริยะเลย พอเพียรเกิดขึ้นจะมีสมาธิแล้วนะ วิริยะสมาธิจะเกิดแล้วนะ เกิดสติขึ้นมา เกิดปัญญา เกิดอุเบกขาขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะไปด้วยกันหมดเลยนะคะ อินทรีย์ห้าพละห้า มันสืบเนื่องต่อเนื่องกัน มันเกิดจากความรู้สึกภายใน ตั้งอกตั้งใจก่อนนะลูกนะ แล้วมันจะสำเร็จนะคะ จะสำเร็จแน่นอน ขอให้ขยันทำไป ทำต่อเนื่อง ทำเข้มข้น ไม่มีอะไรยากนะคะ ถ้าเราเป็นมนุษย์แล้วมันทำง่าย ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วมันก็ทำไม่ได้หรอก เพราะมันฟังไม่รู้เรื่อง นะคะ นอกจากบางตัวที่ว่าเออสงบเสงี่ยมนะคะ คนเลี้ยงพาปฏิบัตินิ่งๆ อย่าง จีวรอย่างนี้นะคะ หมาชื่อจีวรเนี่ยนั่งนิ่ง อันนั้นก็เป็น เกิดจากอุปนิสัยที่ หลวงตาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะคะ เล็กๆ ก็เลยเกิดความเคยชิน แต่อันนี้ส่งได้นะ พอเขานั่งฟังธรรมะเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย เขาพูดไม่ได้แต่เขารู้เรื่อง เขาต้องรู้เรื่องแหละ เขาก็ไม่ได้สื่อให้เรารู้ว่ารู้เรื่อง แต่ว่าความนิ่งของเขาความสงบเสงี่ยม ความน่ารักทำไมถึงคน มาจากทั่วโลกเลยเป็นนะคะ เป็นรักเป็นเอ็นดูนะคะ มาแมวจีวร เขามีพลังจิตที่สะอาดบริสุทธิ์นั่นเอง แต่ความธรรมชาติของสัตว์เขาก็ซุกซนเป็นธรรมดานะคะ นี่แหละ อดทนอดกลั้นทำไปนะลูกนะ ไม่มีอะไรยากเกินไปนะ แต่เราเป็นมนุษย์นะ เราเข้าใจคำสอนนะคะ เรียกว่าภาษาปริยัติ เขาสอนแล้วเราเข้าใจคำสอนเนี่ยเป็นภาษาปริยัติ พอเขาสอนแล้วเราเข้าใจแล้วก็ลงมือปฏิบัติตาม มันจะเห็นทุกข์แล้วก็รู้อยู่นะคะ ปฏิบัติมันเห็นทุกข์แล้วก็อดทนทำตามคำสอนนั่นแหละ ทุกข์เห็นแล้วมันจะดับไปนะคะ จะทุกข์ตัวไหนก็ดับไปหมดแหละ ทุกข์ความโกรธความโลภความหลงมันก็ดับไป แค่นี้นะ ถ้าเราอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลย อดทนอดกลั้นทำไปเห็นทุกข์ไปก็อุเบกขาวางเฉยทำมา มันจะเกิดความร้อนความเจ็บปวดทุกข์ทรมานนะคะ ความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็ดับไปอยู่ดี เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นไตรลักษณ์ จะทุกเวทนาก็เป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงมันก็ดับไป สุขเวทนามันก็ไม่เที่ยงก็ดับไป แม้แต่อทุกขมสุขมันก็ดับไปอยู่ดีนะคะ ทำจนให้กิเลสดับหมด เขาเรียกว่าดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเข้าสู่จิตสะอาดบริสุทธิ์ จิตว่างจิตนิพพานนั่นเอง ถ้าลูกลงมือทำลงมือพิสูจน์แล้วลูกจะได้รับคำตอบ อาหารนะคะ ของกินชนิดไหนที่เราไม่ได้พิสูจน์เราก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้าเราลงมือชิมดูกินดูนะคะ พิสูจน์ดูมันก็จะรู้ว่ารสชาตินั่นเอง รสพระธรรมเนี่ยค่ะหอมหวานเสมอเมื่อเรานะได้ลงมือพิสูจน์แล้วนะคะ มันจะเกิดความปลื้มปิติอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญบารมีนะ นี่แหละเรียกว่ารสพระธรรมนะลูกนะ นะจงจงมาพิสูจน์เถิดแต่พระพุทธองค์บอกว่า โอปนยิโกนะคะ ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิเชิญมาพิสูจน์เถิด มันรู้ได้เห็นได้เฉพาะตัวนะคะ เฉพาะตนนั่นเอง ธรรมะพระพุทธเจ้าสะอาดสว่างเสมอ ไม่มีลับลมคมใน ไม่มีเงื่อนงำนะคะ ปฏิบัติที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ แค่อยู่กับลมหายใจ มีสติรู้ลมหายใจอานาปานสติ อะไรเกิดขึ้นก็ยิ้มให้มันอุเบกขาวางเฉยมันก็จะดับไปนะคำสอนชัดเจนเลย ภาคปฏิบัติล้วนๆเลยคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ได้เอาอะไรมาต้องมาท่องมาจำนะคะ ลองปฏิบัติแล้วเขมวท้องยืดตัวขึ้นก็ทำตามเลย จมูกสูดลมปล่อยลมอมยิ้มก็ทำตามแค่นี้แหละภาคปฏิบัติ ทุกข์เกิดขึ้นมาก็ยิ้มให้มันร้อนเกิดขึ้นมาก็ยิ้มให้มันเนี่ย แค่นี้นะภาคปฏิบัติล้วนๆเลย นะคะ นั่งตัวตรงตัวตึงตัวตั้งฉากกะโลก นั่งท่าโยคะ นั่งท่าสมาธิ นั่งท่าพระพุทธรูป ภาคปฏิบัติล้วนๆนะคะ ไม่ได้ไปให้ท่องจำคำสอนหลักธรรมอะไรทั้งหลาย มาอยู่กับลมหายใจนี่แหละ